นายกรัฐมนตรีมอบเงินรางวัลให้กับทัพนักกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 และอาเซียนพาราเกมส์ฉลองความสำเร็จทัพนักกีฬาไทยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แสดงความยินดีแก่นักกีฬาในศึกกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 32 และอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 12 ที่กัมพูชา พร้อมเป็นประธานมอบเงินรางวัลและของที่ระลึกให้แก่นักกีฬา ผู้ฝึกสอนและสมาคมที่ได้รับเหรียญรางวัล รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 338,555,000 บาท
แสดงความยินดีกับสมาคมแสนบาทครับ
โดยทัพนักกีฬาทีมชาติไทยสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ทั้งหมด 108 เหรียญทอง
แสดงความยินดีกับสมาคมกีฬาวูซูด้วยครับ
95 เหรียญเงิน และ 108 เหรียญทองแดง ขณะที่ทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยคว้าเหรียญรางวัลมาได้ 126 เหรียญทอง 109 เหรียญเงิน และ 94 เหรียญทองแดง นายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการแข่งขัน พร้อมขอให้หมั่นฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาทักษะไปใช้ในการแข่งขันต่อไป
ที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการแข่งขัน เพื่อจะนำไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อไป และผมขอชื่นชมสมาคมกีฬานะครับผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนผู้สนับสนุนตลอดเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน ที่ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนประเทศไทยในการนำทัพนักกีฬาไปคว้าชัยชนะกลับมาสู่ประเทศชาติได้สำเร็จ ความสำเร็จในครั้งนี้นั้นแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ และความมีวินัยในการฝึกซ้อมอย่างดีของทุกท่าน จนสามารถแสดงความสามารถและศักยภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม รางวัลเกียรติยศที่รับในวันนี้นั้นถือว่าจะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทุกท่าน และเป็นเกียรติประวัติ กับประเทศชาตินำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่พี่น้องชาวไทยทุกคน รวมทั้งตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับ